หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับครูบาอาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับออกรับบิณฑบาต จากญาติโยมนะครับสายบ้านแสนสุขนะครับ เป็นหมู่บ้านหลักของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับที่ให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับได้รับการอาราธนา ไปฉลองศรัทธานะครับของญาติโยมนะครับ บ้านแสนสุขนี้นะครับ ก็เลย ออกมาบิณฑบาตไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีสาย บิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับบ้านพลแพงเป็นสายไกลนะครับ ทั้งไปทั้งกลับประมาณหกกิโลนะครับแล้วก็สาย บ้านบ่อชะเนงนะครับเป็นสายของผู้เฒ่านะครับ ผู้สูงวัยนะครับประมาณกิโลกว่าๆนะครับ เด้ออยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่อ ออกรับบิณฑบาตได้ภัตตาหารมานะครับได้ข้าวได้อะไรมาก็มารวมกันนะครับที่กัปปิยภูมิโรงครัว จากนั้นก็จัดสรรปันส่วนนะครับแบ่งไปให้แก่แม่ขาวแม่ชี นะครับ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นคณะช่างนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ได้อยู่ได้ฉันด้วยกันนะครับ สบายดีบ่เนาะมีคู่เนาะ สาธุสาธุ
ผู้นั่งละข้างท้องเลย
เอ้า เด้อ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับญาติโยม ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ถวายอาหารบิณฑบาตนะครับบ้านพุนแพง บ่อชะเนงแสนสุขนี่นะครับจะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโยมที่หลังจากใส่บาตรแล้วก็จะตาม ไปจังหันที่วัดนะครับ นอกนั้นก็เกิดจากญาติโยมเหมือนกันนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญนะครับถวาย ปัจจัยไว้นะครับ เป็นค่าภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟนะครับ
โอ้พระอาจารย์มาแล้วตัวนี้
เด้อ มาแล้ว
ตรวจข้อสอบมาแล้ว
นี่นะครับเฮรัญญิกหนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โอ้ยจักสิวางเลยครับ
โอ้ยว่าสิให้สอบผ่านเบิดสุคนยุ่นเฮ็ดบ่ได้
อันคณะกรรมการเพิ่นก็บ่เมตตาเดียว
โอ้ยส่งแต่โจทย์ให้กันเนาะ จักสิว่าจังได๋
เมตตาปานนี้ก็บ่
นะครับ จะให้ตกก็น่าสงสารนะครับ จะให้ผ่านก็ยังไม่ดีพอนะครับก็เลย สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ ใส่บาตรให้พระเจ้าพระสงฆ์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ จากนั้นก็ตามไปจังหันที่วัดนะครับ สาธุสาธุ โอ้ยโดนคัก
โดนเนาะอาจารย์
โดนคัก <laughs> เกือบลืมกันแล้วเนาะ โอ้ยมาแขวนพระองค์ใหญ่แท้ สาธุโดนคักเนาะ เด้อนะครับ ภัตตาหารที่ญาติโยมตามไปจังหันที่วัดนะครับ จะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ที่อยู่วัด นะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชีทั้งหมดรวมประมาณร้อย กว่าๆนะครับ ในช่วงจำพรรษาด้วยกันนี้ ร้อย นะครับ เจ็ดร้อยแปดรูปนะครับ ติดต่อกันมา สองสาม ปีแล้วนะครับ สามสี่ ปีแล้วนะครับ เด้อ มีครูบาอาจารย์ที่จำพรรษาด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบเก้า จากนั้นมาก็ นะครับ ร้อยรูป ร้อยรูป ร้อยกว่า ร้อยกว่านะครับ สาธุ สาธุ ส่วนแม่ขาวแม่ชี ทั้งญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ รวมแล้วก็จะประมาณ สี่สิบ กว่าชีวิตนะครับ บ้างบ้างน้อยบ้างนะครับ เป็นแม่ขาวแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมก็มีนะครับ แม่ชี ที่ทำครัวก็มีนะครับ แม่ชีที่เรียนหนังสือก็มีนะครับ บางคน คนเดียวนะครับ ทำหลายหน้าที่ก็มีนะครับ พ่อใหญ่จันดีนะครับนี่ โอ้ยดนข้างนอก
ว่ามื้อนี้เนาะกันเลย
มันต้องมาหอดหมู่บ้านนี่ แจ็คไปใส่มาใส่เนี่ย
แล้วเธอ
สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ครับ
อืม
ว่าอยู่ว่ากันไหนเนาะ
สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ
สาธุ
อืม ร้านลาบกมสิบห้านี่เปิดดนบ่ได้แล้วนี่หึ
เปิดแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาครับ
ยี่สิบหกธันวาติ โอ้
โอ้ย มาแต่ข้างนอก
มาแต่ดนโคตมาโคตมา สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ คุณบ่ยายหมู่นั้นคือกันล่ะ หันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อ
แซม
ใครไม่หันมาปรับสองพันเด้อนี่เด้อ
ครับก่อนทุกครับเร็วเร็วเร็ว
โอ้เก่งจังเลยนี่เนาะ สาธุสาธุ
จ้องจ้อง
จ้ะเนี่ย
จ้องจ้อง
เก็บงานหมดแล้วบ่ศาลากลางบ้าน ห้วยบ้านเฮาคือเปลี่ยนไปหลายแท้เดี๋ยวนี้ จนตกใจเนาะ
ครับผม
โอ้ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ อืมสาธุ โอ้สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่วิ่งเด้อ
จันไปจังไดไปจังไดนี่
จักจักไปจั่งใดมาจั่งใดดอกวัน สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
สาธุ
อืม สาธุ สาธุ โอ้ สาธุสาธุ
จ้ะจ้ะ
โดนแล้วเด้บ่ได้มา โดนคัก
โดนคักค่ะ สาธุค่ะ
โดนเป็นปีเนาะ สาธุ นั่งรถมาแต่ไสแล้วมาใส่บาตรนี่
มาแต่นาค่ะ
มาแต่นา
นอนนาค่ะ
โอ้ สาธุ สาธุ คุณพ่อสวัสดิ์แม่วันนีบ่อสุขนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงเด้อ เวลาข้ามถนนนี่อันตรายที่สุดนะครับ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุ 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 สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ
มาฮอดมื้อวานนี้